สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่าและนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับอ่าขอบคุณมากนะครับ ฮาสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Tree of savior neverland นะครับ คนไทยเล่นเซฟสองเยอะสุดนะ แต่มีมีอยู่สามมีเพิ่งมาเล่นนะครับผม ภูเขากลางป่าเยอะสุด อันนี้มีอยู่เนินเขานะครับ แต่จริงๆคนไทยมีมีทุกเซฟนะ แต่เซฟสองจะเยอะสุด อันนี้เพื่อนๆเลือกเอานะครับ อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตเข้าตัวก่อนครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีการใส่โค้ดว่าต้องเลเวลอะไรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวบอกสายอาชีพปืนอัพ skill ฝั่งไหนดี แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากรู้อีกสี่อาชีพเนี่ยให้ให้เพื่อนๆดูใต้คลิปครับหมีจะมีบอกเคยทำของเซฟนอกมาก่อนนะครับ เซฟจีนนะครับประมาณนี้ อันนี้คือไกด์ที่หมีทำนี่คือหมีเอาจาก top ของ player เลยนะ จากเซฟจีนนะครับเขาก็เล่นกันประมาณนี้นะครับ อ่าไม่ได้ส่วนเอ่อเราดูที่เลเวลก่อนเลยครับเห็นไหมตรงนี้คือวิธีดูเลเวลเห็นไหมครับวันวันแรกจะตันที่ยี่สิบเจ็ดเห็นไหมครับ นี่พรุ่งนี้จะปลดก็คือปลดสามสิบสามนะเพื่อสามารถดูเลเวลตรงนี้ได้ก็คือเป็นเกมที่ไม่ได้ไม่ได้แบบใช้เวลาชีวิตเยอะมากนะครับ อ่าต่อไปเป็นในส่วนใส่โค้ดเห็นเพื่อนๆกดขวาล่างเฟืองแล้วกดคำว่าโค้ดแรกใส่ตรงนี้เลยครับซึ่งโค้ดเดี๋ยวมีจะลงไว้ตอนนี้มีอยู่ห้าโค้ดนะเดี๋ยวถ้าเกิดมีโค้ดเพิ่มเดี๋ยวจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถจัดได้นะครับ อ่าต่อไปเป็นในส่วนหนึ่งวันทำอะไรบ้างสำหรับวันแรกก็ทำรอยแยกอุปกรณ์ลงดันสองรอบแล้วก็แมวยักษ์อันนี้ช่วยกันขนของนับเลขครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาให้ตรงแล้วก็ลงในส่วนกิจกรรมกลุ่มอัศวินแล้วก็หอโบราณแค่นั้นเองครับหอโบราณก็เป็นหอ พยายามไต่ให้ไปไกลที่สุดเท่าที่เราทำได้ครับแค่นั้นเองจบ อ่าต่อไปจะเป็นในส่วนกิจกรรมแจกของมากมายนะครับก็อันนี้เป็นกิจกรรมเซฟเดียวกับจีนเลยนะก็ถือว่าเป็นเกมที่แจกเยอะแน่นอนครับอันนี้มีเช็คกิจกรรมเหมือนกันเป๊ะเลยนะ อ่าต่อไปเป็นในส่วนสาย skill ของปืนนะครับก็ถ้าเป็นปืนเลเซอร์ทางขวาส่วนใหญ่เขานิยมอัพชาร์จพลังซ้ายกันครับแล้วก็เป็นในส่วนยิงต่อเนื่องให้อัพซ้ายครับแต่บางคนจะเอาเพิ่มความเร็วก็ได้ก็ไม่ผิดนะครับถ้าหุ่นยนต์ส่วนใหญ่จะปืนลูกซองกันเพราะว่า monster ในดันมามากลุ่มนะครับอันนี้เอาเป็นฟันสังหาร อ่าสำหรับคอเกมนะครับมีขอแนะนำ UgPhone นะครับสามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย สามารถเล่นสิบเกมพร้อมกันสบายเลยครับ อ่าต่อไปในเรื่องราคานะครับ ยู วี ไอ พี จะอยู่ที่วันละสิบบาทต่อวันนะครับ ต่อไปในส่วน จี วี ไอ พี จะอยู่ที่วันละสิบสองบาทต่อวัน ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ สามสิบวันกับเก้าสิบวัน ซึ่งราคาจะอยู่ที่ ยู วี ไอ พี สี่ร้อยหกสิบห้า บาท เหลือ สองร้อยแปดสิบห้า บาท แล้วก็ จี วี ไอ พี เหลือ ห้าร้อยสี่สิบ บาท เหลือ สามร้อยยี่สิบ บาทครับ ราคาตามในรูปเลยครับ ตอนนี้ถูกมากอ่าอย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยนะครับ จะมีส่วนลดด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรีสี่ชั่วโมงครับ อย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกดเจ็ดวัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเอ่อทั่วไทยเลยครับ อ่า แล้วในส่วนฝั่งซ้ายก็เอาเป็นระยะยิงครับ เอาเป็นระยะยิง ถ้าเกิดกระสุนปัดเป่าให้เอาฟันสังหารฝั่งซ้าย แล้วก็ถ้าเกิดเป็นพวก passive ให้เอาพวก attack กับ key ครับ แค่นี้เองจบแล้ว อ่า เราสามารถมากดตรงนี้แลก skill ได้นะครับ เอาค่าความชำนาญแลกได้นะครับ ก็คือเกมนี้สุดท้ายแล้วก็สามารถอัพตันได้หมดแน่นอนประมาณนี้นะครับ อ่า ต่อไปเป็นในส่วนสายอาหารนะครับ ก็จะเป็นในส่วนเอ่อนักปรุงอาหาร นักแปรธาตุช่างฝีมือจริงๆมันดีหมด แต่ว่าส่วนใหญ่เซฟนอกที่มีเห็นเขาจะเน้นทำตลาดมากกว่า เพราะว่ามันทำยายาทุกคนต้องซื้อหมดง่ายกว่า แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าเออเน้น skin ก็ไปทำช่างฝีมือทำชุดครับ อันนี้ผู้หญิงน่าจะชอบนะ แล้วก็เป็นในส่วนถ้าอยากใช้นานๆเลยก็ไปเล่นแร่ ถ้ากะว่าเล่นนานๆก็เล่นแร่ครับ แต่ว่าช่วงในช่วงต้นเกมกลางเกมหมีว่าอาหารค่อนข้างจะกับยาจะตอบโจทย์ในตลาดมากกว่านะครับ ประมาณนี้ ผมว่าเกมนี้ยายามันซื้อได้แค่เลเวลสิบนะ ที่เหลือต้องไปทำเองไป craft เองนะครับ ประมาณนี้ อ่าต่อไปเป็นในส่วนเรื่องการเพิ่มพลังพลังนะครับ ตั้งแต่ เจ็ดหมื่นยันแสนหนึ่งเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆเข้าใจตรงนี้ก็สามารถเติมนิดหน่อยก็พลังแสนได้ แต่ตอนนี้หมียังเติมไม่ได้นะ ก็เลยยังยังก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว คือหมีเล่นคอมเนี่ยเล่นใน พี ซี มันย้ายไป iOS ไม่ได้ อ่าแมวนะครับ ก็ให้ใส่แต่ตัวที่มีค่าพลังเยอะสุดของเราไปก่อน ไม่ต้องไปช่วงแรกยังไม่ต้องเน้นค่าภาษาอะไรมาก เน้นเน้นเน้นพลังไปก่อนนะครับ ซึ่งเจ้าแมวทองก็ได้จากการที่เราไปเปิดกาชา ยี่สิบ โลแรก มันจะแจกตั๋วแจกอะไรอยู่แล้ว ถ้าเพื่อนๆใส่โค้ดนะครับ ตรงนี้ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอัพขั้นแมวก็สามารถที่จะปลด status ได้ คือเกมนี้มันก็ถ้าเติมเยอะพลังมันพุ่ง มันพุ่งกว่าคนไม่เติมอยู่แล้ว อ่ามาในส่วนน้องแมวตรงนี้เราสามารถเปิดได้ครบ หกสิบ เห็นป่ะได้แมวทองนะ ตอนแรกเปิด ยี่สิบ ได้แมวทองตัวหนึ่งแล้วก็ หกสิบ แล้วก็เป็นในส่วนการันตีคือ สองร้อยสี่สิบ แต่ว่าจะมีโอกาสที่ตัวแดงจะมีออกก่อนนะ แต่ยากครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้พลัง หนึ่งแสน เอาง่ายๆเลยก็ใส่ตัวทองสองตัวแดงหนึ่งก็ได้เลยครับ หรือว่าบางคนตัวแดงสองตัวตัวทองหนึ่งอ่ะสุลต่านก็พลังพุ่งเลย ทะลุจักรวาลเลยครับ แล้วพอเพื่อนๆพลังเยอะก็หอยาว อ่ะต่อไปเป็นในส่วนกิลนะครับ ก็อย่าลืมมาทำบริจาคพูดรักเอ่อพูดอารักขาทำทุกอย่างนะอะไรขึ้นมาทำได้หมดเลย เพราะว่าทุกอย่างเราจะได้ของไปอัพพลังนะครับ เอาต่อไปเป็นในส่วนการ์ดนะครับ เอ่อ ในช่วงแรกช่วงนี้ เราอาจจะยังได้การ์ดที่มันไม่ได้เซตเป็นเซตของเรามากก็ให้ใส่ไปก่อนเห็นไหมครับใส่การ์ดหน้าชนิดเดียวกันเห็นไหมมันจะได้เซตโบนัสสี่ชิ้นแต่ว่าเนื่องจากว่าหมีไม่มีครบก็ใส่ไปก่อนอย่างที่บอกแล้วเดี๋ยวตอนหลังค่อยไปเปลี่ยนครับเดี๋ยวตอนหลังมันจะมีการ์ดทองการ์ดอะไรอีกเยอะเออมันมีกิจกรรมแจกการ์ดม่วงเยอะนะการ์ดทองหมีไม่แน่ใจว่าแจกหรือเปล่าแต่เซฟนอกมีแจกนะครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนเสื้อผ้านะครับก็ถ้าเกิดใครเป็นสายแฟชั่นที่เปิดกาชาแล้วก็เป็นสายที่เอ่อตกแต่ง ทำเสื้อผ้าอะไรพวกนี้เออนั่นแหละเพื่อนๆก็สามารถเอาเสื้อผ้าฝากได้แล้วก็ไปอัพค่า status ได้จะได้เยอะครับคือสุดท้ายหมีมองว่ามันต้องทำ เอ่อทุกสายมันมีดีของมันอยู่แล้วประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็อย่าลืมมามารับฉายากับโน้ตครับจะมีของแจกเยอะนะก็ค่อนข้างแจกเยอะมากนะเกมนี้นะครับก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับส่วนสายอาชีพอีกสี่อาชีพไปลงดูใต้คลิปได้นะครับหมีจะมีลงของเซฟจีนเอาไว้อยู่แล้วก็ลองไปอัพตามได้ อ่าอันนี้มีแมวทองแจกด้วยครับอย่าลืมไปผ่านหอสามสิบชั้นขึ้นไปก็รวมเศษแจกนะครับ นี่พัฒนาการ์ดถึงเลเวลยี่สิบสองเห็นไหมครับก็จะมีแจกเจิกเยอะแยะมีอะไรแจกเจิกเยอะแยะนะครับ อ่าต่อไปเป็นในส่วนแพ็คไหนคุ้มนะครับก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆกะว่าจะเติมแมวเนี่ยกะว่าจะไปแบบเติมแล้วไปรูดเองใช่ไหมเพื่อนๆมาเติมตรงนี้จะถูกกว่าเยอะครับ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็สำหรับคนอยากได้แมวแดงก็จัดไป อันนี้ก็เป็นในส่วนคืนกำไรสิบสองเท่าอันนี้ก็คุ้มนะคือจริงๆไอ้ที่แบบลดสี่สิบ ห้าสิบนี่คุ้มหมดอยู่แล้วนะครับ แพ็คเติบโตก็คุ้มนะครับแล้วก็อันนี้ที่หมีเล็งไว้คือหมีอยาก <laughs> อยากได้ชุดนักเรียนชอบผู้หญิงใส่ชุดนักเรียนครับมันน่ารักดีชอบชอบ ทรงนักศึกษานะไม่ได้เลยไม่ได้เลยนะ อันนี้ก็เป็นแพ็คพาร์ทนะครับก็เลเวลสามสิบก็จะได้ชุดนักเรียนไปเลยสำหรับคนที่อยากเติมนะครับแล้วก็อันนี้คือสุดพิเศษเลยลดหกสิบ หกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นแพ็คที่ราคาถูกที่สุดนะครับก็ลองจัดได้ครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ